ตอนนี้นะครับเราได้เดินทางมาถึงป้ายนะครับ เขียนว่าอำเภออรัญประเทศเนี่ยอีก 35 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะตรงไปที่อรัญประเทศกัน
อรัญประเทศ
อรัญประเทศเหรอ
อืม
ติดกันติดกัน ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ผ่านแยกวัฒนานครนะครับ ซ้ายก็จะไปบุรีรัมย์ เราก็จะต้องตรงต่อไป เส้นทางนี้33ก็ถือว่ามีปั๊มเยอะแยะมากมายเลยนะทั้งสองฝั่งเลยปั๊มเยอะครับ อรัญประเทศ 22 โลพรมแดน 28 โล ปราสาทสด๊กก๊อกธมแล้วเราเจอกัน น้องครับพี่น้องครับตอนนี้น้าท็อปสะพายกล้องนะครับก็ได้เดินทางมา ใกล้จะถึงอำเภอตาพระยาแล้วครับแล้วผมก็อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วอำเภออรัญประเทศ ก็เดินทางกันไปเรื่อยๆนะฮะนี่ ปั๊มน้ำมันมีตลอดทางเลยครับปั๊มน้ำมันนี่
เข้าปั๊มด้วย
เอาเข้าปั๊มเหรอตายแล้วเมื่อกี้เข้าปั๊มเอสโซ่ไหมเขาปตทเนี่ยนะ
อืม
เอา
ซื้อชา
ชาเหรอ โอ้ยชาก็ขอเป็นอเมริกาโน่ร้อนสักแก้วได้ไหม
จ้ะ
เพราะอเมซอนเนี่ยเขาก็กาแฟเขาไม่แพงครับ โอ้นี่ฮะดูนะครับพี่น้องปั๊มปตทถือว่า ไม่เล็กเลยนะ นี่อยู่แถวแถว อรัญประเทศระหว่างกับตาพระยา เดี๋ยวเข้าปั๊มก่อนนะครับการเดินทางเราก็จะเดินทางกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าอากาศร้อนมาก โอ้โห นะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราก็เอามาถึงแยกแล้ว แยกอะไรเนี่ย ปราสาทสด๊กก๊อกธมขวานี่หว่าเอา <laughs> ดีนะเห็นนะ
ตรงไปก็ได้
ตรงไปได้เหรอเอาแล้วเราจะไปทางไหนล่ะตรงใช่ไหมเอาตรงใช่ไหม
อืม
โอเคดีมากดีมากแต่ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในทางหลวงหมายเลข348นะครับ เป็นทางหลวงตาพระยาอำเภอตาพระยาแล้วก็อำเภอโคกสูงนะฮะ วันนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์นะครับก็จะมีท่านที่เจ้าหน้าที่นะฮะมีจุด พักจุดตรวจให้ เอื้ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนนะครับที่เดินทางสัญจรกลับบ้าน ดีครับดีครับดูผมอยากให้ ทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้ดูสวยสดงดงามครับดูน่ารักดีอันนี้เราถึงแยกอะไรเนี่ย แยกโคกไม้งาม นะฮะแยกโคกไม้งาม เดี๋ยวเราคงใกล้จะถึงแล้วละครับอีกประมาณสัก20 โล ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกก็ประมาณเกือบ40นะฮะ ไปช้าหน่อยแต่ว่าก็ถึงนะผมว่านะ ใจเย็นไปเนี่ยเขาก็เขียนว่าเส้นทางนี้นะครับเส้นทางตาพระยาโคกสูงเนี่ยสามารถที่จะเดินทางไปที่บุรีรัมย์ได้ นะฮะจริงๆมันก็จะเป็นทางโซนเดียวกันอยู่แล้วแหละนะครับ ใจเย็นนะครับพี่น้องครับร่วมกันใช้รถใช้ถนนนะฮะไม่ต้องรีบไม่ร้อนมีน้ำใจแต่กันผมว่าประเทศไทยมันจะยากน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ นะฮะตอนนี้ข่าวร้ายเหลือเกินปวดหัวไปหมดเลย โอ้โหกันนู้นควันดำเลยครับผมอีสุสีขาว ควันดำยิงยาวเลย นี่นะครับนี่มีป้ายข้างหน้าด้วย
ทางหลวงชนบท 3018
เนี่ยเหรอ
สด๊กก๊อกธม 13โล
อ๋อป้ายก็เขียนว่าเข้าเขตป้ายบ้านสุขสำราญ
13 กิโล
13 กิโลเหรอ อ่ะ โอเคนะครับหลังจากที่เราเลี้ยวมาตรงนี้ไปแล้วก็บอกว่าป้ายคืออีก13 กิโลนะครับเราจะถึงปราสาทสด๊กก๊อกธมกัน
ทำถนนใหม่
ทำถนนใหม่ตรงนี้เราก็จะผ่าน ชุมชนของ หมู่บ้านนะครับเนี่ยซ้ายและขวาก็จะมี บ้านเรือนพักอาศัยก็อยู่กันตามเต็มไปหมดเลย แต่บ้านเมืองเขาก็โอเคนะ
โอเคยังไง
โอเคอ่ะแล้วก็ ถึงพี่ว่ามันดูสะอาดดีนะถนนหนทางก็ดีแล้วก็ ภูมิทัศน์ก็ดูสะอาดดีอ่ะ ตอนนี้นะครับผมได้ เดินทางมาถึงเป้าหมาย ที่ปราสาทอุทยานปราสาทสด๊กก๊อกธมเสียที่ <laughs> โอ้อันนี้ถ้าสังเกตนะ เป็นโลโก้ใช่ไหมแล้วก็เป็นเส้น แล้วข้างในก็เป็นพื้นอีกทีก็มีความละเอียดเหมือนกันนะ
ได้รูปไหมเป็นรูปอะไร
เอ้า แน่นอนรูปองค์พระพิฆเนศอยู่แล้ว
อืม
นี่องค์พระพิฆเนศเห็นไหมเนี่ย เนี่ยอันนี้จับมือหนึ่งจับงูอันนี้จับอะไรล่ะ
ตรี
ตรีศูนย์อะไรเงี้ย แต่มันต้องเสียค่าเข้านิดหน่อยนะเพราะว่าพ่อ อุทยานก็โอ้โหนี่ก็ทำ หลังคาดูดีเลยนะ ดูดิ ล้อมสีจตุรมุขต้นไม้นี่ว่าสวยงาม นี่ต้นอะไรไม่รู้ต้นมะขามป่ะ ไม่รู้อ่ะ
จามจุรี
อ๋อจามจุรีเหรอ 364 ถ่ายอยู่ใช่ไหม คือที่นี่ไม่ได้เสียค่าเข้านะ <laughs> ครับที่ขวดใหญ่มาก20 บาทนี่คือแผนผังนะครับ เนาะแผนผัง ระยะประมาณนี้แล้วก็ข้างหนึ่งก็มีอยู่8 จุด นะฮะ ไปเราตรงไปดูดีกว่า มันร่มรื่นนะแต่มีความรู้สึกว่า ลมมันไม่สามารถจะผ่าน พวกใบไม้ต้นไม้ได้ไง ธรรมดาครับเดือนเมษายน นะมีนาเมษาพฤษภาของประเทศไทยนี่คือฤดูร้อน นี่ครับบริเวณที่เห็นข้างหน้านู่นนะก็คือจะเป็นปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับและไหลมาข้างหลังนี่ผมนี่ นะฮะ นี่คืออันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ ข้างหน้าของปราสาทก็จะมีของสระน้ำเห็นไหม นี่คือสระน้ำ สระน้ำเป็นบ่อใหญ่เลย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้ก็นี่ฮะ ใหญ่มาก นะค่อนข้างใหญ่โตครับบ่อน้ำนี่แต่เหมือนว่าปัจจุบันก็คงไม่มี ใช้อรรถประโยชน์ใดๆแล้ว เนี่ย อันนี้อันที่หนึ่งขวามือเมื่อกี้ ขวามือนี่คือคันดินไง นะอันนี้คือส่วนของ ตัวปราสาทโหเอาจริงพื้นที่เขาใหญ่มากเลยนะ หมายเลขหนึ่งอ่ะ ขนาดเป็นหินที่เกาะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็วางเรียงซ้อนกันแล้วก็มีการแกะสลัก ดูดิ สวยงามพอยิ่งเข้ามาใกล้ยิ่งเห็นรายละเอียดมากขึ้นเนี่ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปด้วย ภาพนิ่งถ่ายหมดเลย โอ้ย โบราณพันกว่าปีนะฮะ สวยงามมากว้าว สุดยอดอ่ะ นะ ดูแบบ โอ้ยเหมือนเราย้อนไปในอดีตเลยอ่ะ ดูสิ อ๋อแล้วนี่เป็นทางไหนอ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูที่ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ไม่เข้าใจอ่ะ เนี่ย คือลักษณะหินเขาวางเป็นชั้นๆไงอ๋อเมื่อกี้ตอนหน้าต่างที่ลงนอกแล้วเขาแกะสลักแต่มันไม่เก็บ ว้าว กับตรงนี้เส้นนี้นะผมจะให้ดูว่าก้อนหนึ่งเท่าไหร่ เห็นไหมใหญ่กว่าข้อศอกผมอีกนะ นี่ความกว้างนี่เลย นิดเดียวอ่ะ ก้อนไม่ธรรมดานะ ว้าวอันนู้นปราสาทประธานอยู่ตรงนู้น นะครับปราสาทประธาน โอ้ย สวัสดีครับ น้าท็อปสะพายกล้องวันนี้เราจะพานะฮะพี่น้องมาเที่ยวที่ปราสาทสด๊กก๊อกธมซึ่งเป็นปราสาทโบราณนะครับ อยู่ในจังหวัดสระแก้วนะฮะและตอนนี้ผมก็ได้มายืนอยู่นั่งอยู่ณสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมพอจะอ่านประวัตินะคร่าวๆนะฮะพอเป็นสังเกตในความรู้ก็เท่ากันคือปราสาทสด๊กก๊อกธมเนี่ยฮะเป็นศาสนสถานแห่งหนึ่งนะฮะที่สร้างขึ้นในพุทธศักราช 1595 ในสมัยของพระเจ้าอุทัยทิตยะวรมันที่2นะครับผมนะฮะ ปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับมีรูปแบบสถาปัตยกรรมในไปทางเขมรนะครับหรือได้รับอิทธิพลนะฮะมาจากประเทศของเขมรนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยอาคารสำคัญนั่นก็คือปราสาทประธานบรรณาลัยสองหลังนะฮะล้อมรอบด้วยระเบียงคดและกำแพงแก้วนะฮะเดี๋ยว อาคารทั้งหมดก่อด้วยหินทรายและศิลาแลงซึ่งก็ตกแต่งพื้นผิวในพื้นที่ที่สำคัญด้วยการแกะสลักลวดลาย ลงบนเนื้อหินเป็นภาพเล่าเรื่องราวนะครับในศาสนาพราหมณ์ฮินดูและสายพันธุ์พฤกษาเทียบเคียงได้กับศิลปวัฒนธรรมนะครับในวัฒนธรรมของเขมรโบราณนะฮะเอาจริงแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าสรุปง่ายๆนะฮะ คือ โบราณสถานแห่งนี้ โครงสร้างของสถาปัตยกรรมเนี่ยก็คือได้รับอิทธิพลมาจากประเทศเขมรกัมพูชาของเราปัจจุบันนี้เองนะฮะแล้วก็เป็นการ สร้างขึ้น เพื่อ สืบทอดหรือบูชาเกี่ยวศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูเอางี้ดีกว่านะฮะแล้วก็จริงๆแล้ว เรื่องของ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ย ที่ถือว่า มีระยะทางในการเดินทางที่ยาวนานเป็นพันๆปีเลยนะครับเพราะ ถือว่านานมากถึงนานมากฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นมา ปราสาทประธานหน่อยนะครับเพราะเขาอนุญาตให้ขึ้นได้ ปราสาทประธานนี้ก็เป็นที่ ทำไว้เพื่อ ศิวลึงนะครับ บูชาพระศิวลึงนี่ฮะซึ่งอยู่ตรงกลางนี่ เห็นไหม ตรงนี้เขาคงไม่ให้ขึ้นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตที่ทาง ผมขอดูหน่อยทีครับ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น หลุมและตะข่ายไว้นะฮะ อ๋อนี่ก็ทำตะข่ายไว้ แต่ว่าจะเป็นตรงนี้ อาจจะไปกัน พวกข้างคงข้างคาวเนี่ยฮะ อันนี้จุดเป็นศิวลึงนะฮะ เนี่ยอย่างเดียวเองอ่ะ ซึ่งมีความหมายมากเลย หมายว่าปราสาทตรงกลางต้องเก็บศิวลึงไว้ แต่ลักษณะ เขาทำใหญ่โตมากโอ้ดูดิ ยังมีรายละเอียดด้วย ก็ไม่ธรรมดาอันนี้ผมก็มองจากมุมสูงนะ ที่อยู่บน ปางปราสาท แต่นี่ร้อนนะครับขออนุญาต พูดจาที่ดีขัดร้อนมาก เห็นไหมฮะนี่ก็นะ นี่เรามองตรงนี้เห็นไหมอันนี้จะเห็นภาพชัดเจนซ้ายและขวานี่เห็นไหมซ้ายและขวาแล้วตรงกลางที่มาตรงนี้ ทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะครับเนี่ยไม่ได้ว่า แต่ เนี่ยเห็นไหมมีที่มาที่ไปแล้วก็มีโถงทางเดินรอบๆด้วย เห็นไหม แล้วก็ อิฐหินทุกก้อนนี่ไม่ธรรมดาครับเขามีการแกะสลัก นะฮะเป็นรูปพญานาคไหนผมดูซิ รูปพญานาครูปอะไรนั่นเห็นไหมฮะ ลองดูดีๆนะฮะเดี๋ยว ครั้งหนึ่งในชีวิตครับได้มาเที่ยวมาเยี่ยมเยียน ปราสาทสด๊กก๊อกธม พี่น้องครับมาด้วยกันนะครับ มาเที่ยวด้วยกัน กับน้าท็อปสะพายกล้อง ช่องผมก็รีวิวแบบบ้านๆครับไม่ได้มี พิธีรีตองอะไรมากมาย ที่เห็นนี่คือปราสาทประธานนะครับ ปราสาทประธาน อันนี้ก็จะเป็น ซ้ายและขวาเป็นน่าจะเป็นบริวารและตรงนี้ จะเป็นโถงทางเดินเดี๋ยวผมยังไม่ได้เดินเข้าไปเลย นะฮะ